สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนเพื่อนๆนะมาดูวิธีการหมักปุ๋ยคอกค่ะ นี่เป็นปุ๋ยคอกของต่ายนะคะ ที่แห้งแล้วนะเพื่อนๆก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะ แข็งๆแบบนี้นะคะ ปุ๋ยคอกที่เราจะนำมาหมักต้องแห้งก่อนนะเพื่อนๆคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะต่ายได้ทำวิธีการหมักปุ๋ยคอกอย่างง่ายๆให้ดูกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้ดูวิธีก่อนหน้านี้ก็สามารถไปย้อนคลิปดูได้นะคะ คลิปเก่าๆที่ต่ายได้ลงไปนะ ก็ยังไม่เก่ามากนะคะ นับตั้งแต่วันที่ลงคลิปนี้ผ่านมาก็น่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วล่ะค่ะ อันนี้วันนี้นะคะต่ายก็จะมาแชร์วิธีการหมักปุ๋ยคอกอีกวิธีหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปการหมักปุ๋ยคอกโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แต่ว่าท่านใดที่ไม่มีหัวเชื้อนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย อุปกรณ์ของเราก็มีปุ๋ยคอกค่ะเนี่ยใส่ใส่มาแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมกะละมังนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยต่ายจะทำในพื้นนะคะเนี่ยบริเวณพื้นตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาถ่ายสาธิตวิธีการทำให้ดูเราก็ทำในกะละมังนะสะดวกดีนะคะเพื่อนๆอ่า เนี่ยค่ะเตรียมกะละมังนะคะ หรือภาชนะอะไรก็ได้ใหญ่ๆนะคะ ที่เพื่อนๆอยากจะ นำส่วนผสมมาคลุกเคล้ากันนะ วันนี้ต่ายก็จะใช้ปุ๋ยคอกเทใส่ในกะละมังแบบนี้เลยค่ะเนี่ยปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนะเพื่อนๆฝุ่นจะเยอะแบบนี้เลยค่ะ อ่า ใส่ไปเลย นี่ค่ะ โอเคไต่ใส่ไปหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ เวลาเพื่อนๆทำนะ อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลย ส่วนตัวที่สองที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นแกลบนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแกลบดิบนะคะ แกลบดิบยังไม่ใช่แกลบเก่านะคะ นี่คือแกลบดิบค่ะ เราก็จะใช้แกลบดิบลงไปคลุกเคล้าด้วยนะ แกลบดิบที่ต่ายจะนำมาใช้ในวันนี้นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวต่ายใช้กะละมังตัวเดิมก็ได้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะคะ เมื่อกี้ปุ๋ยคอกของเราเนี่ยพูนกะละมังเลยใช่ไหมคะ แกลบดิบที่ต่ายจะใช้ในวันนี้ประมาณนี้ค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้เยอะมากนะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย อ่า ตัวที่สามนะคะ ที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือรำขาวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะรำขาวนะคะ อ่า ต่ายจะวางไว้ในกะละมังตัวเดิมเพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่าต่ายตักมาประมาณไหน อันนี้ถ้วยพลาสติกธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะรำขาวแบบนี้นะคะ ประมาณนี้สองถ้วยตวงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ไปเลย นี่หนึ่งถ้วยตวงแล้วนะ อ้าว สองถ้วยนะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนประกอบของเรา สาม อย่างครบหมดแล้วนะ หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ รำขาวไม่ต้องใช้มากนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ รำขาวเนี่ยมันจะ ถ้า ถ้าเราเกิด ถ้าเกิดว่าเราใช้มากจนเกินไปแล้วเวลาเราหมักปุ๋ยคอกเนี่ย มันจะทำให้แข็งแล้วก็เกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่ใส่มากนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอ สองถ้วยเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย รำขาวจะช่วยให้กระบวนการหมักสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดความร้อนนะ เวลาหมักเนี่ยจะทำให้เกิดความร้อน ส่วนแกลบที่ต่ายได้ใส่ไปเนี่ย จะทำให้ปุ๋ยคอกหมักของเรามีความร่วนซุยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่เราคลุกให้เข้ากันก่อน งัดจากล่างๆขึ้นมา นี่ประมาณนี้ โอเคค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำเลยนะคะ นี้สำหรับคนที่ไม่มีจุลินทรีย์นะ รดน้ำเปล่าได้เลยค่ะ อ้าว รดน้ำไปได้เลยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็คลุกเหมือนเดิมค่ะ วิธีการเนี่ยจะคล้ายๆกันกับวิธีแรกค่ะ เพียงแค่เราเพิ่มวัสดุอุปกรณ์นะ สำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ ก็สามารถใช้รำขาวแล้วก็แกลบในการหมักปุ๋ยคอกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการขั้นตอนการคลุกอะค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะ ให้ความชื้นเนี่ยกระจายไปทั่วนะคะ ในปุ๋ยคอกเนี่ยเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องให้ความชื้นเขาเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยได้ทำงานได้ นะคะ ตัวรำขาวเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร้อนนะคะ กระบวนการหมักก็จะเกิดความร้อนแล้วก็ มีการย่อยสลายของปุ๋ยคอกเกิดขึ้นค่ะ ประมาณนี้ จริงๆแต่ทำเวลาทำทีนึงเนี่ยปริมาณจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็คือมาสาธิตให้เพื่อนๆดู ครั้งนี้จะไม่ได้อยากทำใช้เยอะมากนะคะ เพราะว่าของเก่าแต่ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ ปุ๋ยคอกหมัก อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าความชื้นน่าจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดความชื้นกันวิธีเดิมค่ะเพื่อนๆ กำขึ้นมาค่ะ ถ้าเขาไม่แตกนะก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่เป็นก้อนเหมือนเดิม แสดงว่าความชื้นโอเคแล้วนะคะ ประมาณนี้เราก็หมักทิ้งไว้ได้เลยนะ เกลี่ยทุกอย่างให้เรียบนะคะ เนี่ยก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอหมักไปเดี๋ยวก็จะย่อยสลายนะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอะไรมาครอบไว้นะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะทำในถุงปุ๋ยก็ได้นะคะ พอคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแบบเนี้ย ก็เอาเข้าถุงปุ๋ยเลยก็ได้นะคะ แต่ต่ายว่าในวันนี้ต่ายจะทำในกะละมังนี้เลยนะ เดี๋ยวต่ายก็จะเอาของมาครอบไว้เหมือนเดิม ต่ายจะเอาถุงปุ๋ยมาปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ครอบด้วยกะละมังอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ หมักไว้เจ็ดวันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูผลอีกทีหนึ่งกันนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมาเปิดนะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากหมักครบเจ็ดวันแล้วนะ จะเป็นอย่างไรค่ะ อ่า เปิดถุงปุ๋ยออกนะคะ เปิดกะละมังที่ครอบออกนี่ค่ะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามีเอ่อเหมือนเป็นราขาวๆขึ้นนะคะ เวลาทำปุ๋ยหมักโดยใช้รำและแกลบแบบนี้ต่ายไม่ว่าทำกี่รอบก็ขึ้นราทุกรอบเลยนะคะ ต่ายเองก็ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ แต่เช็คความชื้นแล้วความชื้นก็โอเคนะคะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะ บางคนเกิดราเยอะกว่านี้ก็ตกใจแล้วก็เอาไปทิ้งไม่ใช้นะคะ ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆใช้ได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งเลยเราก็นำมาใช้ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวพามาดูนะคะ นี่ค่ะ มีความร่วนซุยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจะแน่น จะค่อนข้างแน่นนะคะ เราต้องใช้มือกดๆ ต้องหาพรวน เออ หา เออ เขาเรียกว่าอะไร ช้อนปลูกอะค่ะ มาพรวนนะคะ ค่อนข้างแน่น เพราะว่าใส่รำผสมลงไป นี่ค่ะ แต่ว่าสามารถย่อยสลายปุ๋ยคอกได้ดีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ตัวนี้จะช่วยให้ปุ๋ยคอกมีความร่วนซุยนะคะ เพราะว่าเราใส่แกลบลงไปด้วยนะ นี่ค่ะ ก็ร่วนละเอียดดีนะคะ มันเป็นราขึ้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้ราขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเศษรำนะคะ ที่อาจจะไม่ได้กระจายตัวนะ เนี่ยค่ะ ขาวๆแบบเนี้ยคือเศษรำ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือลักษณะของปุ๋ยหมักที่ผ่านการหมักครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ให้ดูด้านล่าง นี่ค่ะร่วนหมดแล้วนะคะ นี่โอ้ด้านล่างรู้สึกว่าร่วนเยอะเลยค่ะโกยง่ายนะคะ ประมาณนี้ เวลานำไปใช้อ่ะต่ายก็ไม่ได้ใช้หมดนี่เลยนะคะ ต่ายก็ทยอยใช้ค่ะ ทยอยใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวที่ยังใช้ไม่หมดต่ายก็จะให้ค้างอยู่ในกะละมังแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกระสอบนะ สามารถเอากรอกกระสอบไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่ทำนะคะ คลุกคลุกคลุกแล้วก็เอาเข้ากระสอบ หรือเอาเข้าถุงปุ๋ยได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเอาเข้าถุงปุ๋ยอ่ะ เราก็มาพลิก เอ่อ ต้องมาพลิกถุงทุกวันนะคะ เหมือนกับพอเราวางถุงปุ๋ยตั้งไว้ใช่ไหมคะ วันต่อไปเราก็มาวางนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาพลิกถุงปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าทำในกะละมังก็จะไม่ต้องมีการพลิกใดๆค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราเอาไปใช้ไม่หมดนะ ตัวที่เหลือก็ค้างไว้อยู่อย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็หาถุงปุ๋ยมาครอบไว้ แล้วก็ครอบด้วยกะละมังอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยตัวที่เป็นก้อนนะ ก็จะบี้ได้หมดแล้วค่ะ มันร่วนแล้วนะคะ นี่ค่ะ บี้ได้ละเอียดเลย ตอนแรกก็จะเป็นก้อนแข็งๆใช่ไหมคะ ขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักจะเป็นก้อนแข็งๆ แต่ตอนนี้เนี่ยละเอียดหมดแล้วนะ เพื่อนๆดูสิคะตรงนี้ ร่วนหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกด Like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ